ครับนั่นปลานิลตัวใหญ่
นั่นน่ะตัวดำๆอ่ะ
ครับครับครับ
มันที่มันว่ายอยู่
ต้นทั่วไว้จ้ะ หยอดต้นทั่วเป็นแถวไปเลย นี่ก็ต้นคาต้นคา ตั้งคาตั้งคาพี่น้องตั้งคา
ใหญ่ งามงามอยากลงไปเล่นที่นา
ลมเย็นสบายที่ทุ่งนาวันนี้
อันนี้
โอ้ยลม เออ ต้นหญ้าต้องลมต้นหญ้าต้องลม
สวนน้ำนะ
สวนน้ำสวนน้ำ
ตรงนั้นสวนนา
สวน สวนน้ำสวนนา
ตรงนั้นก็สวนนา
ครับครับ
แต่
ต้นหญ้าคาพี่น้องต้นหญ้าคากำลังออกดอกต้นมะเขียบต้นมะเขียบ นู่นตาโทตาโทกำลังจะใส่ปุ๋ย อยู่ตรงนู้นตาโทกำลังจะใส่ปุ๋ย แดดจ้ามองไม่เห็นหน้ากล้องเลย สวยงาม คลิปนี้ก็พาเพื่อนๆเดินชมทุ่งนาธรรมชาติ เดินชมป่าหญ้า ได้กี่นาทีแล้ว เก่าเด้ น้าตาดุยหกแต่ปีนี้ น้าหก น้าประมาณนี่กำลังหยอดหยอดทั่วไว้กำลังหยอด นู่นตาโทตาโทกำลังจะใส่ปุ๋ย อยู่ตรงนู้นตาโทกำลังจะใส่ปุ๋ย แดดจ้ามองไม่เห็นหน้ากล้องเลย
ตรงนี้นาพัตเตอร์นะ
มาเดินรอบ รอบบ่อป่ายายเพ็ญ ดูปลายายเพ็ญ นายายเพ็ญจะปลูก
ตัว ว่ายมาตรงนี้ได้ยังไง
ได้ปลาว่ายน้ำได้
แต่ทำไมมันชอบมาว่ายมาหาเราตรงนี้นาพัตเตอร์นะ
มาเดินรอบ รอบบ่อป่ายายเพ็ญ ดูปลายายเพ็ญ นายายเพ็ญจะปลูก ครับครับทุ่งนา นาปีนี้มีแต่ปลาเข่าหลายพี่น้อง วัชพืชหลาย ตาได้ต้นทั่วไว้จ้ะ หยอดต้นทั่วเป็นแถวไปเลย นี่ก็ต้นคาต้นคา ตั้งคาตั้งคาพี่น้องตั้งคาต้นทั่วไว้จ้ะ หยอดต้นทั่วเป็นแถวไปเลย นี่ก็ต้นคาต้นคา ตั้งคาตั้งคาพี่น้องตั้งคา ครับครับทุ่งนา นาปีนี้มีแต่ปลาเข่าหลายพี่น้อง วัชพืชหลาย ตาได้ครับครับทุ่งนา นาปีนี้มีแต่ปลาเข่าหลายพี่น้อง วัชพืชไหล ตาได้ยายเพ็ญ ต้นมะเขียบต้นกะเพรา อันอะตายขวตายขว พอตเตอร์ตายขวตายขวย่างข้ามขวไป เดิน
ยายไป
ไปไปแดดร้อนแล้วลูกแดดร้อนกลับบ้านเถอะไป
ตรงนี้นาพัตเตอร์นะ
มาเดินรอบ รอบบ่อป่ายายเพ็ญ ดูปลายายเพ็ญ นายายเพ็ญจะปลูก ข้ามขวข้ามขว
เตอร์เห็นแต่ลูกออส นี่
ไป
มีแต่ลูกออส นี่ลูกออส
ได้กี่นาทีแล้ว
สวนน้ำนะ
สวนน้ำสวนน้ำ
ตรงนั้นสวนนา
สวนสวนน้ำสวนนา
ตรงนั้นก็สวนนา
ครับครับ
แต่
เก่าเด้ น้าตาดุยปลูกแต่ปีนี้ นาหก นาประมาณนี่กำลังหยอดหยอดทั่วไว้กำลังหยอด สวยงาม คลิปนี้ก็พาเพื่อนๆเดินชมทุ่งนาธรรมชาติ เดินชมป่าหญ้า ปลูกต้นข่าเอาไว้ปลูกมะพร้าวน้ำหอม
อุ้ย อุ้ยตัวดำๆไหมปลา
โอ้ปลานิลตัวใหญ่ปลานิลตัวใหญ่
ตัวดำๆอ่ะตัวดำๆนะ
เห็นครับเห็นครับเห็นหน่อย น้าตาดุยปลูกแต่ปีนี้ นาหก นาประมาณนี่กำลังหยอดหยอดทั่วไว้กำลังหยอด ได้กี่นาทีแล้ว ยายเพ็ญ ต้นมะเขียบต้นกะเพรา อันอะตายขวตายขว พอตเตอร์ตายขวตายขวย่างข้ามขวไป เดินครับครับทุ่งนา นาปีนี้มีแต่ปลาเข่าหลายพี่น้อง วัชพืชไหล ตาได้ค่ะ สวยงาม คลิปนี้ก็พาเพื่อนๆเดินชมทุ่งนาธรรมชาติ เดินชมป่าหญ้า ครับนั่นปลานิลตัวใหญ่
นั่นน่ะตัวดำๆอ่ะ
ครับครับครับ
มันที่มันว่ายอยู่
ต้นหญ้าคาพี่น้องต้นหญ้าคากำลังออกดอก ต้นมะเขียบต้นมะเขียบปลูกต้นข่าเอาไว้ปลูกมะพร้าวน้ำหอม
อุ้ย อุ้ยตัวดำๆไหมปลา
โอ้ปลานิลตัวใหญ่ปลานิลตัวใหญ่
ตัวดำๆอ่ะตัวดำๆนะ
เห็นครับเห็นครับเห็น ได้กี่นาทีแล้ว
สวนน้ำนะ
สวนน้ำสวนน้ำ
ตรงนั้นสวนนา
สวนสวนน้ำสวนนา
ตรงนั้นก็สวนนา
ครับครับ
แต่ตรงนี้นาพัตเตอร์นะ
มาเดินรอบ รอบบ่อป่ายายเพ็ญ ดูปลายายเพ็ญ นายายเพ็ญจะปลูก
ว่ายมาตรงนี้ได้ยังไง
ได้ปลาว่ายน้ำได้
แต่ทำไมมันชอบมาว่ายมาหาเรา
ครับนั่นปลานิลตัวใหญ่
นั่นน่ะตัวดำๆอ่ะ
ครับครับครับ
มันที่มันว่ายอยู่
ยายเพ็ญ ต้นมะเขียบต้นกะเพรา อันอะตายขวตายขว พอตเตอร์ตายขวตายขวย่างขามขวไป เดินครับนั่นปลานิลตัวใหญ่
นั่นน่ะตัวดำๆอ่ะ
ครับครับครับ
มันที่มันว่ายอยู่
ได้กี่นาทีแล้ว ข้ามขวข้ามขว
เต้ยเห็นแต่ลูกออส นี่
ไป
มีแต่ลูกออส นี่ลูกออส ว่ายมาตรงนี้ได้ยังไง
ได้ปลาว่ายน้ำได้
แต่ทำไมมันชอบมาว่ายมาหาเราตรงนี้นาพัตเตอร์นะ
มาเดินรอบ รอบบ่อป่ายายเพ็ญ ดูปลายายเพ็ญ นายายเพ็ญจะปลูก
ว่ายมาตรงนี้ได้ยังไง
ได้ปลาว่ายน้ำได้
แต่ทำไมมันชอบมาว่ายมาหาเรา
เข้าเลย น้าตาดุยหกแค่ปีนี้ น้าหก น้าประมาณนี่กำลังหยอดหยอดทั่วไว้กำลังหยอด
ตรงนี้นาพัตเตอร์นะ
มาเดินรอบ รอบบ่อป่ายายเพ็ญ ดูปลายายเพ็ญ นายายเพ็ญจะปลูก
งามงามอยากลงไปเล่นที่นา
ลมเย็นสบายที่ทุ่งนาวันนี้
อันนี้
ต้นหญ้าคาพี่น้องต้นหญ้าคากำลังออกดอก ต้นมะเขียบต้นมะเขียบครับนั่นปลานิลตัวใหญ่
นั่นน่ะตัวดำๆอ่ะ
ครับครับครับ
มันที่มันว่ายอยู่
เข้าเลย น้าตาดุยหกแค่ปีนี้ น้าหก น้าประมาณนี่กำลังหยอดหยอดทั่วไว้กำลังหยอดยายเพ็ญ ต้นมะเขียบต้นกะเพรา อันอะตายขวตายขว พอตเตอร์ตายขวตายขวย่างขามขวไป เดิน
ยายไป
ไปไปแดดร้อนแล้วลูกแดดร้อนกลับบ้านเถอะไปครับนั่นปลานิลตัวใหญ่
นั่นน่ะตัวดำๆอ่ะ
ครับครับครับ
มันที่มันว่ายอยู่อ่ะ ว่ายมาตรงนี้ได้ยังไง
ได้ปลาว่ายน้ำได้
แต่ทำไมมันชอบมาว่ายมาหาเราอ่ะ ว่ายมาตรงนี้ได้ยังไง
ได้ปลาว่ายน้ำได้
แต่ทำไมมันชอบมาว่ายมาหาเราสวนน้ำนะ
สวนน้ำสวนน้ำ
ตรงนั้นสวนนา
สวนสวนน้ำสวนนา
ตรงนั้นก็สวนนา
ครับครับ
แต่สวนน้ำนะ
สวนน้ำสวนน้ำ
ตรงนั้นสวนนา
สวนสวนน้ำสวนนา
ตรงนั้นก็สวนนา
ครับครับ
แต่
ต้นทั่วไว้จ้ะ หยอดต้นทั่วเป็นแถวไปเลย นี่ก็ต้นข่าต้นข่า ตั้งคาตั้งคาพี่น้องตั้งคา
ยาย
สวยงาม คลิปนี้ก็พาเพื่อนๆเดินชมทุ่งนาธรรมชาติ เดินชมป่าหญ้า ปลูกต้นข่าเอาไว้ปลูกมะพร้าวน้ำหอม
อุ้ย อุ้ยเห็นตัวดำๆไหมปลา
โอ้ปลานิลตัวใหญ่ปลานิลตัวใหญ่
ตัวดำๆอ่ะตัวดำๆนะ
เห็นครับเห็นครับเห็นข้ามขวข้ามขว
เต้ยเห็นแต่ลูกออส นี่
ไป
มีแต่ลูกออส นี่ลูกออสยาย
ไปไปแดดร้อนแล้วลูกแดดร้อนกลับบ้านเถอะไปครับนั่นปลานิลตัวใหญ่
นั่นน่ะตัวดำๆอ่ะ
ครับครับครับ
มันที่มันว่ายอยู่
สวยงาม คลิปนี้ก็พาเพื่อนๆเดินชมทุ่งนาธรรมชาติ เดินชมป่าหญ้า ครับนั่นปลานิลตัวใหญ่
นั่นน่ะตัวดำๆอ่ะ
ครับครับครับ
มันที่มันว่ายอยู่
โอ้ยลม เอ่อ ต้นหญ้าต้องลมต้นหญ้าต้องลม ได้กี่นาทีแล้ว